มีมวยด้วยอ่ะ อ่ะ อืม อืมอืมอืม ได้จะได้แต่ใดมาเนี่ย ไปเรียนวิชานี้มาจากไหนนี่ เป็นไง อยู่เขาใหญ่เนี่ย ฝันถึงพี่แคะหรือเปล่า ฮะ ฝันถึงใครเมื่อคืน เสียงก่อน ดังๆ เสียงดังๆ <laughs> ทำอะไรอย่างนั้นนะ โอ้ยหาวนอนด้วยอุ้ยจ๋าๆก่อนเร็ว สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ที่เขาใหญ่นะ ที่แพนด้าแคมปิ้งนะนี่ บรรยากาศช่วงเช้าเมฆหมอกเยอะมากครับผมเนี่ย โอ้โหหมอกเยอะครับ เด็กชายคำสิง จะรูปปั้นหน้าไข่ ตื่นแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ น้องๆช้างของเราก็นอนตรงนี้กันนะครับ ช่วงกลางคืน ดูครับกับบรรยากาศรอบๆนะทริปนี้มีความสุข ทั้งแม่และลูกเลยเนี่ย ได้นอนใกล้กัน ได้จับมือกัน โอ้ยช่างสุขสันต์ซะเหลือเกิน ขอบคุณเอ้ย ครับวันนี้ควันทิวก็นอนที่นี่นะ กางเต็นท์นอน ไม่นอนในห้อง <laughs> ชอบสันโดษครับใช่ ตื่นเช้ามาก็ เล็งหางของกินเลยเนาะ เจ้าชายว่าไง หลับสบายดีไหม ฝันดีไหม ฮะ ฝันดีไหม เจ้าหน้ารูปไข่ อี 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 เอาอะไรส้นเหรอ นั่นแน่ นั่นแน่ มีมวยด้วยอ่ะ อ่ะ อืม อืมอืมอืม ได้จะได้แต่ใดมาเนี่ย ไปเรียนวิชานี้มาจากไหนนี่ กับบุญส่งบ่ ได้วิชานี้มาจากพี่บุญส่งบ่ อันแน่ โอ้โห เนี่ยแค่มาไม่กี่ครั้งอ่ะ พี่ส่ง สอนวิชานี้ เหรอ พี่ส่งสอนวิชาให้เลยบอก หืม ป๊าดเรียนรู้เก่งเนาะ เออ เนี่ยแล้วเอามาใช้กับคุณพ่ออีกด้วยนะเนี่ย เออ เดี๋ยวให้แม่ขันจัดการนะนะ ให้แม่ขันจัดการไหมเนี่ย ดูดูดูเจ้าลูก หน้าไข่ <laughs> ดู ดูทำตาเขาให้ <laughs> โอ้ยเด็กชายคำสิง คำสิงบอกว่า คุณพ่อไม่เอา อาหารการกินมาให้อ่ะ ขอหน่อยขอหน่อย ดูดูดู เนี่ย ทั้งคืนครับ แต่นอนดีมากนะ นอนอยู่ใกล้กันเนี่ย เนี่ยจับมือจับมือกันทั้งวันทั้งคืน เนี่ย เช็คกลิ่นคุณแม่แล้วก็ มาจัด กับคุณพ่ออีกอือฮึอือฮึ คำสิง ดูทำเขาให้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แม่ จะบอกคุณพ่อว่าไงเนี่ยฮะ นู่นคุณแม่ลองบอกแล้วนะ อย่าไปทำพ่อนะเดี๋ยวพ่อไม่พาแม่ขันมาด้วยนะ เออ ไม่ได้เชียวนะ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย ดู ดูทำให้อ่ะโอ้ยเนาะ นู่นน่ะนู่นน่ะ เออเออ เออ เออ เออเออ โอ้โชว์งาด้วยโชว์งาด้วย อึดอึด ไงแม่ขัน บอกกล่าวลูกหน่อยสิ สอนลูกชายหน่อยดิ หึ เป็นไง อยู่เขาใหญ่เนี่ย ฝันถึงพี่แคะหรือเปล่า ฮะ ฝันถึงใครเมื่อคืน หึ คงจะหลับสบายเนาะ ได้นอนใกล้ลูกชายเนี่ยฮะ โอ้โห ฝันดีไหมเอ่ย นี่ครับ ภาพบรรยากาศ ที่เขาใหญ่มีเมฆหมอก โอ้โห ถ้าที่บ้าน ของแม่ขันเนี่ยที่สุรินทร์นี่ ถ้าแบบนี้นี่หมดฝนแน่นอนเนี่ย บรรยากาศดีสุดๆครับ เมฆหมอก พี่ชัยดูครับโอ้โหกิ่งไม้ อยู่ด้านล่างเนี่ย เรียบร้อยหมด พี่ชัยหักมากินหมดเลย อะไรเจ๊ เจ๊หิวแล้วเหรอ ตื่นขึ้นมากินเลยบ่ ตื่นขึ้นมากินเลยบ่ กินอย่างหึ คำสิง หิวไหมนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดูครับ ดูเขาทำ <laughs> เจ้าหน้าบวม เป็นไง อยากไปหาแม่บ่ ดูตาเขาให้ เป็นไง หิวแล้วสิ ครับก็ ดังๆ อีกครั้งหนึ่ง โอเค แซ่บ นี่ แซ่บหลาย ตื่นเช้ามาได้กินกล้วยเลย แม่ขันจ้าจ้าก่อน จ้าจ้าก่อน สวยๆย่อสวยๆหน่อย ไม่เอาย่อสวยๆหน่อย จ้าสวยๆแล้วเสียงด้วย เสียงดังๆจ้าด้วย เสียงก่อน ดังๆ เสียงดังๆ <laughs> ทำอะไรอย่างนั้นนะ โอ้ยหาวนอนด้วยอุ้ยจ้าจ้าก่อนเร็ว สวยๆจ้าก่อนจ้าก่อน โอ้ยเห็นไหมเนาะ อุ้ยยันจะไม่ได้กิน คัก บรรยากาศดีมากๆวันนี้แม่ขันมีความสุขเหลือเกินเนาะได้นอนใกล้ลูกชาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาแม่ๆไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม